เมฆพัดคือโลหะที่ได้จากการเล่นแร่แปรธาตุของตำราไทยโบราณ เชื่อกันว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์มีฤทธานุภาพในตัวเอง เมฆพัดเป็นโลหะที่เกิดจากการหุงแร่ตะกั่วทองแดงดีบุก ถ้าจะให้ถูกต้องตามตำราก็ต้องหุงกันถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ในระหว่างหุงนั้นจะต้องผสมตัวยาหลายชนิด มีกำมะถัน ปรอท ว่านยาได้แก่ไพลดำ ต้นหิ่งหาย ไม้โมกผา ขิงดำ กระชายดำ สบู่แดง สบู่เลือด ซัดเข้าไปในเบ้าหลอม พร้อมทั้งบริกรรมคาถาต่างๆ อยู่ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน พอสำเร็จจะได้โลหะสีดำเป็นมันเงา เลื่อมพาย อมสีฟ้า น้ำเงินบางๆ เนื้อจะแข็งมาก แต่น่าแปลกที่พระถึงจะมีความแข็ง แต่แฝงไปด้วยความเปราะและแตกง่าย เวลาตกหรือกระแทกแรงๆ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่ดีวัดบ้านยางที่มีอายุไม่น้อยกว่าร้อยสองปี มองด้วยตาเปล่า ผิวจะต้องแห้ง สีไม่มันวาว ผิวของพระจะมีสนิมขึ้นเป็นเกล็ดเล็กๆ ตามโลหะหลัก โลหะแฝง หากไม่มีออกไซด์ขึ้นเลย แสดงว่าเป็นพระที่ไม่ทันยุคการสร้างของหลวงปู่ดีแน่นอนครับ รอยจานในร่องก็จะต้องเป็นธรรมชาติเดียวกับผิวบริเวณรอบๆ เปรียบเหมือนแผลสดกับแผลใหม่ รอยจานเก่าก็คือรอยแผลเก่านะครับ